มาต่อที่ อี พี สาม นะคะ ลัคนาราศีสิงห์นะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาที่ทำให้คุณทุกข์ใจกังวลใจให้คุณปล่อยวางอย่าคิดมากนะคะ อย่าทุกข์กับมันมากเกินไปให้ปล่อยวางทุกอย่างแล้วเดินหน้านะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณนะคะ มีคนคิดไม่ดี มีศัตรู ศัตรูจะแพ้ภัยตัวเองนะคะ คุณมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองอยู่นะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่สำคัญคุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงาน คุณมีโอกาสได้รับของจากคนรัก มีโอกาสได้รับข่าวสารทางไกล ไม่ว่าจะมาจากคนรู้จักเรื่องหน้าที่การงาน หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการเงิน นี่คือลัคนาราศีสิงห์นะคะ มาต่อกันที่ลัคนาราศีถัดไปก็คือลัคนาราศีกันนะคะ ช่วงนี้ให้คุณใช้ความนิ่งนะคะ ให้ความใจเย็น ให้รอจังหวะและโอกาสอย่าใจร้อน ถ้าคุณใจร้อนจะทำให้การงานของคุณเกิดความผิดพลาดนะคะ ช่วงนี้งานของคุณทั้งหนักทั้งเหนื่อย คุณต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจค่อนข้างเยอะ เหนื่อยทั้งเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว เรื่องการเงิน แล้วก็เรื่องความรักนะคะ งานช่วงนี้ มีปัญหา ให้คุณแก้ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องงานส่วนตัว งานประจำ เรื่องการเงิน เรื่อง เรื่องคนรัก ก็ให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้ง ฉะนั้นช่วงนี้ให้ใจเย็นๆ ให้มีสติ ปัญหาทุกอย่างจะผ่านไปได้ นี่คือลัคนาราศีกันนะคะ เดี๋ยวมาพบกันที่ อี พี ที่สี่ค่ะ